โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะจากหลุยส์วิกตองนั่นเองนะคะ ซึ่ง item ที่ทางเราได้มานะคะก็คือนี่เลยนะคะ น้องเป็นต่างหูนะคะ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาพูดตรงๆว่ายังไม่ได้แกะเอาอันไหนออกมาใช้เลย ตั้งใจมา unbox ไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะคะ นี่ซึ่งคู่ที่ทางเราซื้อมานะคะ ก็คือคู่นี้เลยนะคะ คือจริงๆอะในคลิปตัวที่พา vlog คลิปก่อนนะเนาะทางเราเนี่ยลังเลระหว่างคู่นี้นะคะ ซึ่งเป็นคู่ที่อยากได้มานานแล้วนะคะ กับอีกคู่หนึ่งที่จะมีลายหนังตัว monogram ของหลุยนะคะ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยทาง SA เนี่ยพี่เขาบอกว่าเป็น limited ด้วยนะคะ แต่ว่าลองแล้วอะก็รู้สึกว่าชอบตัวนี้มากกว่านะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยได้เป็นคู่นี้มานะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะเขาก็จะเป็นต่างหูแบบห่วงนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัววัสดุเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม 95% นะคะ แล้วก็จะมีตัว steel เนี่ย 5% เนาะ เป็นโลหะสีทองแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้ LV นะคะ แบบนี้เลย คู่นี้นะคะ เวลาใส่เนี่ยมันก็จะเห็นข้างๆแบบนี้เนาะ เวลามองจากด้านหน้ามาก็จะเห็นเป็นวงๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นเป็นโลโก้ LV แบบนี้นะคะ ทางเราก็คือชอบมาก เพราะว่าปกติเนี่ยเป็นคนชอบใส่อะไหล่ที่มีสีทองอยู่แล้วนะคะ สวยมาก มาค่ะ มาใส่กันเลย โอ้หารูหูไม่เจอ ใส่ง่ายอยู่นะคะ ก็จะได้ finish แบบนี้เลย ชอบเลยอ่ะ รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองอ่ะ มันทำให้ลุคเราดูหรูขึ้นเลยเนาะ ชอบจังเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองใส่ไปอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวทีเดียว ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ง่ายอยู่นะทุกคนเขาก็จะมีล็อกของเขานะคะ เราก็กดให้มันดังกึกนะคะ มันก็จะล็อกนะคะ มันก็จะไม่หลุดนะ คู่นี้นะคะ ใส่ออกมาก็จะได้ลุคแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวก็คือชอบมากนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันทำให้ลุคของเราเนี่ยดูหรูขึ้นนะคะ ชอบมากเลยทุกคนชอบมากจริงๆ ไม่เสียดาย ไม่รู้สึกผิดเลยที่ซื้อคู่นี้มานะคะ ชอบมากเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าต่างหูคู่นี้เป็นต่างหูที่ timeless นะคะ ก็คือไม่เอาง่ายๆ ทุกคนหยิบมาใช้เมื่อไหร่ เวลาไหนก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเบสิกเนาะต่างหูที่มันมีลักษณะเป็นห่วงๆแบบเนี้ย แล้วก็ตัวโลโก้ของเขานะคะ ที่เป็นโลโก้ LV ตรงเนี้ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันทำมาลงตัวมากๆเลยอะจะแบบมองตรงๆก็สวยจะแบบดูแบบเนี่ยหันข้างอะไรอย่างเงี้ยก็สวยนะ ชอบมากเลย แล้วก็รู้สึกว่ามัน match ได้กับหลายลุคนะคะ เนี่ยจะผมลอนก็ได้ หรือใครที่แบบมัดผมอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เนี่ย เนาะมันได้กับหลายลุคจริงๆอะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเงินที่เสียไป แล้วพวกของแบรนด์เนมอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็มี value ในตัวเขาเองอยู่แล้ว คือถ้าบางชิ้นที่แบบเป็น rare item แบบว่า discon ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยราคาก็จะขึ้นตามความต้องการอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกใช่ไหมหรือว่าบางชิ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดมาก เวลาเราขายต่อราคามันตก แต่ว่าอย่างน้อยเราได้ใส่ทุกคนมันยังขายต่อได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มนะคะ ทุกคนแล้วก็ข้างในกล่องเขานะคะ ก็จะมีถุงเป็นถุงผ้าของเขาแบบนี้นะคะ อย่างที่โชว์ไปเนาะด้านในก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นถุงสำหรับเอาไว้เก็บต่างหูนะคะ กันไม่ให้มันกระแทกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้านในมันก็ไม่มีช่องแบ่งอะไรนะคะ ก็ถ้าเขากระแทกกันอาจจะเป็นรอยได้ ก็ต้องเก็บรักษาดีๆ อาจจะเอาอะไรมาพันไว้นะคะ แล้วก็คู่นี้นะคะ ราคาอยู่ที่คู่ละ 23,000 บาทนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็สำหรับใครที่เล็งต่างหูของหลุยไว้นะคะ ก็แนะนำคู่นี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวคือชอบมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปแหละรู้สึกว่ามัน match ได้กับหลายลุคนะคะ ใส่เมื่อไหร่ก็ได้เนาะ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือนี่เลยนะคะ จากแบรนด์ Dior นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ชิ้นนี้นะคะเป็นต่างหูนะคะ เปิดออกมานะคะเขาก็จะห่อเป็นกระดาษไขแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะเขาก็จะเป็นซองใส่ต่างหูมาให้นะคะ ก็จะมาในถุงผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีปั๊มเป็นโลโก้ Dior สีทองนะคะ ตัวถุงดูดีนะทุกคน ข้างในเขาจะแบ่งเป็นช่องแบบนี้2ช่องนะคะ เอาไว้ให้เก็บแยกทีละข้าง ดีนะชอบรู้สึกว่ามันถนอมต่างหูดีมันจะไม่กระแทกกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลดการเป็นรอยได้ดีนะคะ ได้มาเป็นต่างหูแบบห่วงอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเล็กกว่าของหลุยนะคะ แล้วก็เขาจะมีโลโก้ CD ตรงนี้นะคะ ก็เป็น Christian Dior นะคะ น่ารักมากเลย คือเราอะลังเลระหว่างคู่นี้กับอีกคู่หนึ่งนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพี่พนักงานก็คือเชียร์คู่นี้นะ เพราะบอกว่าอาจจะ discon นะคะ แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งอะยังมีขายเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอาจจะเก็บตังค์แล้วค่อยไปซื้อวันหลังก็ได้นะคะ สุดท้ายก็เลยเอาคู่นี้มานะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู นี่นะคะ ใส่ออกมาก็จะได้แบบนี้ cute เนาะ น่ารักมากเลยอะ ชอบมากเลยอะชอบต่างหูห่วงๆมากนะคะ ทุกคน อย่างที่บอกแหละเนาะ มันใส่ได้เรื่อยๆอะชอบอะเนี่ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอะใส่ออกมาแล้วมันเป็น cute มากเลยอะดูดิ มันดูตะมุตะมิอะน่ารักมากเลยอะ Dior นี่คือต่างหูกำไลอะไรคือน่ารักไปหมดทุกสิ่งนะ คืออยากจะถูกหวยรางวัลที่1แล้วก็ไปเหมาให้หมดช็อปเลยนะ คือมันน่ารักมากเลยทุกคน ชอบมากเลยอะคู่นี้ใส่ออกมาก็น่ารักนะคะ ขนาดกำลังดีไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ใหญ่ไปนะคะ แต่ว่าคู่นี้ของ Dior เนี่ยเขาจะเป็นสีทองแบบวินเทจนะคะ ใครที่ไม่ชอบสีทองที่แบบทองสว่างทองจ้าทองเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำของ Dior นะคะ สีเขาก็จะ drop ลงมาหน่อยเนาะมันก็จะมีความวินเทจนะคะ สวยเนาะ นี่นะคะก็ไปใส่มาให้ดูทั้งสองข้างนะคะ ใส่ออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ total look ประมาณนี้เลยนะ คือมันน่ารักมากเลยทุกคน มันเป็นคิ้วๆว่ามันเป็นแบบเนี่ยวงกลมๆอยู่ตรงเนี้ยมันน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะ คู่นี้เนี่ยราคาอยู่ที่คู่ละ 17,000 บาทนะคะ ก็ยังไม่ถึง 20,000 นะคะ ราคาจะถูกกว่าคู่หลุยลงมานิดนึงนะ เรามาต่อกันที่ Dior อีกหนึ่งชิ้นนะคะ นี่มาในกล่องใหญ่เลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเป็น choker นะคะ เป็นสร้อยคอ เปิดออกมานะคะ เขาก็จะห่อมาเป็นกระดาษไขแบบนี้นะ Dior นี่คือแบบห่อเก่งนะคะ ถุงที่เก็บ accessory นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นถุงผ้านะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในนะคะ เขาก็จะมีช่องให้เก็บสร้อยเก็บ choker นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สุดท้ายเราก็ได้เส้นนี้มานะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะมาลองใส่ไปพร้อมทุกคนเลยนะ ชอบมากเลยอ่ะทุกคน วันที่ซื้อก็คือลังเลมากเลยอ่ะ คือ2เส้นอ่ะมันมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่มันจะแบบมี detail นิดนึงที่มันแตกต่างกันออกไปนะ ก็คือลังเลมากอยู่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ เกือบชั่วโมงดีกว่า คือมันสวยทั้งคู่เลย แต่สุดท้ายเราก็ได้เป็นเส้นนี้มานะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู ตื่นเต้นอะ Finally นะคะ เราก็ได้เป็นเส้นนี้มานะคะ ที่เขาจะมี chain เป็นแบบนี้เนาะ จะเป็นสีทองที่เป็นสีทองวินเทจนะคะ มีความแบบว่า antique นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นโซ่แบบนี้มาให้นะคะ เราก็สามารถปรับความสั้นยาวได้นะคะ ก็เกี่ยวไปเลยอยากได้ความสั้นแค่ไหน อยากได้ความยาวแค่ไหนนะคะ สวยมากเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ออกมาได้แบบนี้เลย อันนี้น่าใส่แบบสั้นนะคะ ชอบใส่เป็นแบบ feel choker ติดคอแบบนี้ แต่ว่าถ้าใครจะใส่ให้เขาแบบยาวลงมาก็ได้นะคะ ก็ปรับโซ่ไปที่ให้มันแบบปลายห่วงโซ่นะคะ มันก็จะยาวขึ้นนะคะ เป็นไงทุกคนเข้าไหม ได้ไหม แต่ส่วนตัวชอบมากเลยนะ ดูดิ รู้สึกว่ามันเป็น choker ที่ใส่ได้กับหลายลุคอีกแล้วนะคะ คือหวานก็ได้ เท่ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย จะ fierce fierce ก็ได้ อย่างวันเนี้ยใส่เสื้อเป็นเสื้อทวิสสีชมพูใช่ไหมคะ ก็จะมีความหวานหวาน แต่ว่าเนี่ยพอมาใส่ choker อันเนี้ย มันก็ดูเหมาะนะ หรือว่าถ้าเราจะแต่งตัวแบบสายฝอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใส่อันนี้ก็ได้นะคะ ชอบมากเลยนะคะ สีสวยด้วย สำหรับเส้นนี้นะคะ เขามีราคาอยู่ที่เส้นละ 31,500 บาทนะคะ ก็ถือว่าแพงนะคะ ถ้าใครที่มองเรื่องความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ย คือจะมีคนบอกว่าไปซื้อทองไม่ดีกว่าหรออะไร คือมันไม่เหมือนกัน คือเราไม่ได้อยากใส่ทองไง เราอยากใส่ choker Dior ไงทุกคน มันก็แล้วแต่ความชอบอะเนาะ ซึ่งนาชอบแบบนี้สะดวกแบบนี้นะคะ ก็เลยซื้อเส้นนี้มานะคะ ชอบมากประทับใจนะคะ ไม่เสียดายเงินเลยที่ซื้อไปนะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิป Unbox นะคะของที่ช้อปปิ้งไปทั้งหมดนะคะ จะบอกว่าทางเราชอบทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่มีชิ้นไหนที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเสียดายเงินหรือว่าพลาดเลยนะคะ เพราะว่ามาลองใส่ลองใช้แล้วก็คือเนี่ยมันคิดว่ารู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่มันทำให้แบบเรารู้สึกว่าบุคลิกภาพมันดีขึ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรืออยากให้ทำคอนเทนต์ประมาณไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางเราจะรีบมาอ่านแล้วก็รีบมาตอบทุกคนอีกเหมือนเคยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย